สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้อยู่ที่หวยลาวนะครับเป็นสูตรปักหลัก ของวันที่ 8 ตุลาคม ผลงวดก่อนที่ให้ไว้นะครับเข้ามาด้วยกัน2สูตร จะเป็นปักหลัก10ล่างนะครับ3ตัวกับ4ตัว ถ้าบอกกันแล้วไปรับชมสู่ตัวเลขสถิติ ของวันที่ 8 ตุลาคมกันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ @zd995 สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับก็จะให้น้อยชุดนะครับในไลน์กลุ่มของเรานะครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ ปักหลักร้อย 3 ตัว 908 4 ตัว 2790 2 สูตรชนกันนะครับก็มีเลข0กับเลข9ที่เหมือนกันทั้ง2สูตร ปักหลักสิบบน3ตัว5 6 9 4ตัว2590มีเลข5นะครับกับเลข9ที่เหมือนกันทั้งสองสูตร ปักหลักหน่วยบน3ตัว1 7 8 4ตัว1 4 6 7ก็มีเลข1กับเลข7นะครับที่เหมือนกันทั้งสองสูตร จับคู่กันนะครับได้2ตัวบนตรงๆด้วยกัน4ชุด51 57 91 97 ปักหลัก10ล่าง3ตัว594 4ถูก9015 3ตัวใช้สูตรใหม่นะครับ4ตัวเป็นสูตรเก่าเข้าต่อเนื่องมา1งวด มีเลข5กับเลข9นะครับที่เหมือนกันทั้ง2สูตร จับคู่กันนะครับได้2ตัวล่างตรงๆด้วยกัน4ชุด50 59 90ก็99นะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณมีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ
ขอฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆนะครับ เน้นยังเหมือนเดิมนะครับหวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ ตัวนี้เป็นสูตรปักหลักนะครับ อีกหนึ่งแนวทางก็จะเป็น แบบเป็นชุดนะครับ ให้ไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็หวยฮานอยนะครับ มี2ฮานอยนะครับตอนนี้พิเศษกับธรรมดา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ